เดินชิลที่กาดกองต้า สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่กาดกองต้า เดี๋ยวเรามาดูที่บรรยากาศของตลาดกันครับ ตลาดจีนหรือกาดกองต้าที่ชาวบ้านเรียกกันติดปาก ซึ่งเป็นย่านตลาดเก่าแก่ ตั้งอยู่ขนานกับลำน้ำวัง ซึ่งในซอยตลาดจีนริมน้ำก็จะมีอาคารโบราณอายุนับร้อยปีเลยนะครับท่านผู้ชม ในซอยตลาดจีนริมน้ำก็จะมีอาคารอายุนับร้อยปี บนถนนของตลาดตลอดทั้งสาย ชุมชนกาดกองต้า ถือเป็นถนนสายเศรษฐกิจของจังหวัดลำปางเลยนะครับ ที่มีความเป็นมาที่เก่าแก่ และมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ กาดกองต้าก็หมายถึงตลาดตอกท่าน้ำในอดีตที่เคยเป็นตลาดที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เนื่องจากเมืองลำปาง นั้นเคยเป็นศูนย์กลางทางการค้าของภาคเหนือย่านการค้าส่วนมากมักเกิดขึ้นริมน้ำแม่สายใหญ่ อย่างแม่น้ำวังทำให้เกิดชุมชนที่เข้ามาทำธุรกิจ เช่นประเทศอังกฤษ พม่า จีน ซึ่งเป็นกลุ่มที่เข้ามาทำการค้ามากที่สุดเลยครับ จนกลายเป็นชุมชนของชาวจีนขนาดใหญ่ ชาวบ้านจึงเรียกว่าตลาดจีนครับท่านผู้ชม ในปัจจุบันที่นี่ได้กลายเป็นอีกที่หนึ่ง ซึ่งเป็น Landmark แห่งใหม่ของจังหวัดลำปางไปแล้วนะครับ เป็นถนนคนเดินที่มีนักท่องเที่ยวมาเดินเที่ยวจับจ่ายใช้สอยอย่างหนาแน่น ในทุกคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่ 5 โมงเย็นไปจนถึง 4 ทุ่มเลยทีเดียวครับ จัดเต็มของกินของใช้อย่างมากมาย แต่ถ้าใครอยากจะถ่ายรูปชิวๆคู่บ้านเรือนในละแวกนี้ แนะนำนะครับ ว่าให้มาช่วงวันธรรมดา ในกลางวันนะครับ จะได้ถ่ายรูปแบบกันจัดเต็มจุใจไปเลยครับ
อันนี้เขาเรียกเป็นขนมครกอะไรพี่
ไข่ครกซีฟู้ดครับ
อ๋อไข่ครกซีฟู้ด ยังไม่เคยกินเพิ่งเคยกิน <laughs> แปลกดี
นี่น่ากินว่ะ
เนี่ยซื้ออยู่ ขนมครก ไข่ครกซีฟู้ด
นี่เรียกว่าขนมครกยุค 5G เลยนะครับท่านผู้ชม มีชื่อว่าไข่ครกซีฟู้ด ได้ลองกินฝีมือพี่เขาแล้ว โอ้โห สุดยอดครับ